โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับพี่อันอีกแล้วครับทุกคนโอเคนะครับผมก็น้องๆก็คงจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะครับว่าพี่เนี่ยจะมาทำอะไรนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเพลงต่อไปนะฮะเพลงวันนี้ก็คือเพลงทุกครั้งที่ถามนะครับของพี่ MAN'R นะครับทุกคนเพลงนี้ก็ค่อนข้างเอ่อนานแล้วมั้งประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนได้นะครับก็ ไปลองฟังกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงผมยังไม่เคยฟังเลยเพราะว่าผมเห็นผมอะติดตามพี่ MAN'R อยู่นะแต่ผม ไม่ได้เข้ามาฟังนะครับเนาะก็เลยแบบวันนี้ก็เลยแบบอยากมาฟังนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะถ้า พร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับผมไป ว้าวเวลาตีห้าก่อนไปโรงเรียน เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู
โอ้
้ ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล อาจมีบางครั้งที่น้อยใจได้โชคชะตาชีวิตเกิดมาทำไมไม่ดีเหมือนใครเก็บเอาความจนไว้เป็นแรงบันดาลใจ
โห โหเพลงคือแบบ
สักวันเราต้องสบายมองดูพ่อแม่ก็แก่ลงทุกวันแต่ว่าความฝันยังไปไม่ได้ถึงครึ่งเลยเส้นทางชีวิตจะเป็นยังไงไม่รู้เลย
เด็กชายแมนโตขึ้นของ
เก็บคำที่แม่สอนเลี้ยงมาเป็นก่อนให้ลองฟังถ้าเจ้าอยากสบายเป็นเจ้าเป็นนายเด้อคำเลือกทางที่เดินสิ่งที่เผชิญ่ในชีวิต
นี
ในวันที่แม
ทุกค่รั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล เลือกออกจากเรียนเพื่อมาดูแล แล้วแต่ใครจะว่าลูกไม่ได้แค่ มันคงไม่มีความหมาย ถ้าใบปริญญาได้มาแล้วแม่ไม่อยู่ ลูกไม่ได้ดีเลยสักทางชีวิตก็ไม่เอาไหนเอาความฝันเขียนไปในเพลงว่าสักวันเราต้องสบายความจนเป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่เคยอายว่าเป็น แค่ลูกชาวนา
บ่มีใบปริญญาอีแม่สิอายไผบ่เลือกทิ้งความฝันเพื่อจะมาดูแลต่อถึงจะเหนื่อยไม่เป็นไรลูกสัญญาจะไม่ท้อ อยากให้สบายบั้นปลายชีวิต
ฟังเด้อฟังแม่สะก่อนคันเจ้าเหนื่อยก็มานอนแม่สิก็ไม่เจ้ารับถึงเป็นจังใด
ดีว่ะท่อนนี้ดี
แม่ก็ยังหัก เด้อลูกเอ้ยต้นทุนชีวิตเราต่างกันลูกมีฝันจงทำไปแม่จะคอยเป็นกำลังใจ เด้อ ทำสิ่งลูกรักให้ดีเถิด คงไม่เป็นไรไม่มีใบปริญญาคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน ลูกจงตั้งใจทำไปให้ถึงฝัน แม่ก็ไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่วันร่างกายแม่นั้น ก็แก่สลาเด้อ แต่ก่อนตายแม่ก็อยากจะเห็นในวันเจ้า
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล
โอ้ โหดีมาก เอ็ม วี แรงบันดาลใจจากเรื่องราวในชีวิตของ MAN'R โอ้ ทุกครั้งที่ถาม เช็ดเค ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนนะก็ หลังจากที่ผมฟังนะครับผมรู้สึกเลยว่าแบบ โห มันมันยากนะกว่าจะมาถึงแบบ ขนาดนี้ได้กว่าจะประสบความสำเร็จได้นะครับผมพี่MAN'R เนี่ยคือเขา ออกจากโรงเรียนแล้วก็มาช่วยงานพ่อแม่ คือแบบ มันเป็นเพลงที่ ที่ซึ้งอ่ะซาบซึ้งหรือแบบ เล่าเรื่องตัวเองอ่ะผ่านบทเพลงอ่ะคือมันแบบ เฮ้ย คือผมฟังอ่ะผมรู้สึกว่าผมคิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะแต่ตอนนี้ผมก็มีพ่อมีแม่นะแต่คือผมก็แบบ คือ คือแบบอยากอยาก อยากทำอะไรให้เขา เอออยากทำอะไรให้เขาแบบให้เออแบบให้เขาเห็นว่าเราอ่ะทำสำเร็จ เราทำได้ ก็ นั่นแหละผมก็จะพยายามครับ ทำ YouTube ให้ได้ นะครับทำให้ได้เงิน นะครับ ก็ <sighs> ก็โอเคนะครับทุกคนก็ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คนที่ ท้อแท้หรือว่าแบบ ไม่มีแรง มีกำลังใจนะครับ ก็อยากจะบอกไว้ตรงนี้นะครับว่าเรายังมีมือมีเท้าเรายังมีครบทุกส่วนของร่างกาย ผมจะบอกให้นะครับว่า อย่าท้อครับ ชีวิตเราเกิดมาเราต้องสู้ครับ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องสู้ครับ นะ โอเคครับผมก็ <sighs> จริงๆก็บอกเลยเพลงนี้ผมค่อนข้างชอบผมให้เต็มเลยครับสิบคะแนนครับผมตบมือ โอเคนะครับทุกคนก็อยากให้ผม reaction เพลงอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้หรือว่ารอชมกันแล้วกันนะครับผมยังไงผมก็จะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เพลงนี้นะเนาะก็ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับผมวันนี้ก็ <laughs> อาจจะมีดราม่าอยู่ข้างหลังไม่ใช่ดราม่าแบบอาจจะมีแบบซึมๆอ่ะอะพูดง่ายๆก็คือแบบฟังแล้วผมก็นึกถึงอะนะเอออนาคตเราแบบอย่างเงี้ย นะครับก็ยังไงก็ สู้ๆสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมทุกคนก็ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูกันนะครับก็ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย